สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้าคอกเอ็มจ้ะ นี่คือทับทิมอินเดียนะจ๊ะ นี่ ยืนยัน ว่าขี้วัวล้วนๆนะคะ นี่ดอกดกแบบนี้เลย นี่คือขี้วัวล้วนๆ ใส่ปีละครั้งเท่านั้นเอง ใหม่ๆดอกเขาก็จะร่วงนะ ตอนนี้พอลำต้นเขาเริ่มโตแล้ว สะสมอาหารเพียงพอแล้ว ดอกไม่ร่วงเลย บานบานบานแล้วก็ติดดูดิ เริ่มนะ เห็นไหม โหแจ่มไหมจ๊ะ โอ้ยค่อยๆเดินค่อยเดินโอ้ยขากล้องไม่ได้ใส่ นี่เห็นไหมดกมากเลย เดือจนกิ่งโน้มเลยเนี่ย ลมพัดมาอาจหักได้นี่เห็นไหม ที่แรกเขาก็ขึ้นหน่อเยอะเลยไม่มีดอก หน่อไอ้ลูกเล็กๆที่เขาขึ้นมาไอ้ต้นเล็กๆอ่ะแล้วก็เอาออกเอาออก มีตั้ง7-8 ต้นน่ะเอาออกเอาออกให้เหลืออยู่3ต้นดิทีนี้ดูดอก ดอกบึ้มเลย นี่ โอ้ เดินก่อน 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 นี่ดูสิ เพิ่งปลูกนะปีที่แล้วเนี่ย ติดดอกไม่กี่ดอกแต่ร่วงหมดเห็นไหมพอปีนี้ดูสิ พอแต่งกิ่งให้นะเหลือไม่มากนะ เหลืออยู่ 3-4 กิ่งเท่านั้นนะโอ้โหดูดอกจ้ะพระคุณเอ้ยนี่ อย่างนี้ไหมแฮปปี้ไหม แล้วทั้งสวนเป็นแบบนี้อ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ดู ไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่ให้เขาให้วุ่นวายหรอกถึงเวลาเขาก็จะ ให้ผลผลิตเองนี่เห็นไหม ซูมมาดูใกล้ๆสิ ค่อยๆซูม ดู ติดแทบทุกช่อ ติดแทบทุกช่อ นั่นดูดำแห้งแล้วนั่นติดฝักแล้วนี่ ดำแห้งแล้วติดฝักแล้วนะ เห็นไหม ติดฝักแล้วนะอย่างนั้น เอ้ยติดลูกแล้วโอ้ยมัวกันใหญ่ นี่เห็นไหม ลักษณะนี้ติดลูกเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าป่องๆเนี่ยติดลูกแล้ว ดู ความดกนะจ๊ะ นี่เก็บมาฝากนะ อย่างนี้ว้าวไหมจ๊ะว้าวว้าวว้าวไม่ต้องใจร้อนปลูกอะไรก็จะเย็นๆไม่ต้องเอาโน่นเอานี่มาใส่ให้วุ่นวายนี่ไงขี้วัว ขี้วัวนี่ปุ๋ยดีๆที่เขาชอบมากนี่เอง เมื่อต้นเขาสมบูรณ์เขาก็จะให้ผลผลิตแบบนี้แหละ เห็นไหมโอ้ยงามมากเลยอ่ะแค่เห็นก็มีความสุขแล้วอ่ะ มีร้อยต้นเป็นแบบนี้โอ้โหแจ่มจรัสเลยนะจ๊ะ ทับทิมอินเดียของคอกเอ็มนะจ๊ะ ชมเพลินๆ ชมเพลินๆ ต้นไม่ได้ใหญ่นะนี่ ต้นไม่ได้ใหญ่นะเพิ่งปลูกนะ ปีนี้ก็จะปลูกเพิ่มอีก ปลูกให้เต็มสวนเลย ดูสิเห็นอย่างนี้แล้วชื่นใจ ถ้าปลูกเยอะต้องพึ่งจุลินทรีย์นะ ใช้จุลินทรีย์ก้อนนะ ต้องวางในรากเขาอ่ะ ต้นขนาดนี้ก็วาง เอาอยากจะให้ผลผลิตดีก็วางเป็น3จุดเลย3มุมเลยนะต้นขนาดนี้นะปีหน้าเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเก็บไม่ไหวนี่จะบอกให้ จุลินทรีย์ลูกก้อนผลิตเองนะจ๊ะ สวัสดีจ้าจากคอกเอ็มจ้า ภาพสวยๆงามๆนี้ให้ดูนานนะ ต้นเดียวนี่ ให้ดูต้นเดียวนะเที่ยวก่อนให้ดูสวนแล้วนะนี่ให้ดูต้นเดียว สวัสดีจ้าจากคอกเอ็มจ้ะบ๊ายบาย